โอ้ดูเอาไปด้วย ไปจับแล้ว จับเสื้อพ่อแล้ว
เราอยู่ที่ไหนกัน
จับเสื้อพ่อ
อยู่ที่ไหนคะวัดไร่ขิง
อยู่วัดไร่ขิงอาโปอยู่ที่ไหน อยู่ที่พระจะไปไหว้พระหรือเปล่า
อ๋อนี่เหรอคะ ได้แล้วมั้งได้แล้วโอเค
ชนกันขนาดนี้เลยทีเดียว
อุณหภูมิปกติเดี๋ยวเราเข้าก่อน
อาโปวัดยัง
โอเค อุณหภูมิปกติ
สวัสดีค่ะ
ป๊าป๊ามาวัดอุณหภูมิด้วยค่ะ
เราอยู่ที่ไหนกัน
อาโปมาค่ะ ไม่ต้องเดินหรอกไกลนู่นนู่น
ไหว้พระไหมคะ
เดี๋ยวปิดทองเดี๋ยวเข็นไปฝั่งโน้น
ไหว้พระกับคุณย่าไป
น้องโปต้องนั่งค่ะนั่ง นั่ง โอเคค่ะนั่ง
สวยงาม
น้องโปมาขึ้นมาค่ะถอดรองเท้า ถอดรองเท้าแล้วขึ้นมาปิดทองกับคุณย่าเร็ว อึ๊บ อ่ะเอาทีละอันทีละอันอ่ะไปขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นไปปิดเลย ได้ค่ะ ปิดทองนะคะปิดทองนะคะ ไหนแม่สอน
โปจะปิดได้ไหม
นั่นแหละ ได้อย่างนี้
โปทำได้ไหม
นี่เห็นไหมปิดอย่างนี้ชึบ ปิดได้ไหมคะเก่งมากค่ะเดี๋ยวเอาไปทิ้งถังขยะดู นี่ เปิดอย่างนี้นี่เห็นไหมแล้วก็ค่อยๆจับนิดเดียวแล้วก็แปะอย่างนี้อ่ะ จับนิดเดียว นิดเดียวอ่ะ ไม่ใช่ดิจับตรงนี้แปะอย่างนี้ นี่แปะอย่างนี้เอากระดาษทับเห็นไหม ติดมือเลย โอ้อ่ะ
ไหนโปทำให้ป้าดูหน่อยสิ ไหนทำยังไง ติดหรือยัง ติดนิ้วเลย แม่แปะครบหรือยัง กี่องค์แล้ว
เดี๋ยวไปดูปลากัน มีปลาด้วยไปไหมไปดูวะ มีเดี๋ยวไปดูกัน ให้คุณย่าน้องโปเอาไหมคะหิวไหม ไม่เอา นี่น้องโปมาถึงตรงนี้แล้ว น้องโปถ่ายรูปตรงไหนคะ
โบไปถ่ายรูปไหม
น้องโปถ่ายรูปไหมคะเนี่ยไปยืนตรงนี้ค่ะเนี่ยตรง น้องโปไปทำบุญกับคุณแม่ก่อนนี่มาเร็ว
ญาติโยมสาธุชน
แล้วให้จอดให้คุณย่ารอแป๊บนึง
ได้ร่วม
นี่มาทำบุญตรงนี้มา
ทอดผ้าป่า
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ลอยฟ้า เพื่อสมทบทุน
มาเร็วมาเร็ว
เป็น
เดี๋ยว
ตามคุณแม่ไปเลย
ทุนการศึกษา
อ้าว
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร
เดี๋ยวเอาตังค์ใส่ไปในช่องนะ
ผู้ที่ได้ ลูกเณร ซึ่งท่านได้มีโอกาสมาบวชเรียน
ใส่ในช่องไงคะ ช่องนี้ก็ได้เนี่ย
ได้ศึกษา
ช่องข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเห็นช่องไหม
พระธรรมวินัยแล้ว
เนี่ย
ก็ยังจะได้เป็นทุน
ใส่เข้าไปในช่องเนี้ยค่ะใส่เลยค่ะ
ในการเรียนต่อในระดับ ปริญญาตรีโทเอกซึ่งก็เกี่ยวกับหลักสูตรในพระพุทธศาสนา เช่นพระไตรปิฎก พุทธศาสตร์หรือว่าเป็น บาลี มีปัญญารู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์
น้องโปหันคุณแม่หน่อย
พร้อมกันนั้นก็จะได้เป็นผู้ที่รู้จักพระคุณพ่อ
มองแม่มองแม่
พระคุณแม่
มองแม่ โอเคเยี่ยมค่ะ
พระคุณของครูบาอาจารย์
พอค่ะออกได้
พระคุณของที่อยู่
ไป
ด้านนี้มั่ง
อาศัย พระคุณของ
ฮะ แม่ถ่ายละ
ด้านนี้ด้วยถ่ายด้านนี้ด้วย
เพศชาติ
มาเดี๋ยวถ่ายให้
ที่เราได้อยู่
ยายก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ยายก่อน
ทั้งหมดนี้ก็ล้วนมาจากการได้มีปัญญา ที่ได้เกิดจากการฝึกฝนอบรม
เอาโปเข้าไหม
หัวใจของนักปราชญ์นั้นซึ่งทำให้เกิดปัญญาก็คือสุจิปุลิ สุก็คือการได้ฟัง จิก็คือการได้คิดตริตรอง ปุ
เอาโปเข้าไปถ่ายไหมถ่ายกับคุณยายเร็ว
ก็คือการ และอุเบกขาถามมันถามครูบาอาจารย์ถามบัณฑิต ถามในสิ่งที่เรา
เรียบร้อย
นั่นอยู่ที่รถน่ะ
ยังไม่
อุ้ยตรงนั้นสวยดอกไม้
วันนี้
เดี๋ยวนกมันหนีมาทางนี้ลูกมา น้องโปมาแล้ว
เพื่อ
น่ารักจัง
ลงไป
จะหาที่ใส่ปลาใส่เต่า
นี่แมว อ้อย หลอก
หนึ่งอะเห็นไหมนะ จะไปนอน น้ำปวดแขนปวดขา
นี่เอาให้สุดเอาให้สุด นี่สุดไหมมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยข้างบน
นั่นอาหารปลา
ใช่
ผู้ชายมี
โอ้โห ไป นี่เอาถือขนมปังไปเลยถือขนมปังไป ไป เอาลงตรงนี้เลยนะ ไปลงไปเลยด้วยกัน มา
โอ้ยตรงนั้นมันให้ไม่ได้
ให้ได้ลงมาเลยลงมากับคุณแม่เนี่ย
เดี๋ยวนกเขาก็มากินหรอก
เอาเลย ให้เลยให้เลยนี่เดี๋ยวดูฝีมืออโปการให้อาหารของอโปอุ้ยตาขาวทีละอัน
โอ้ยตัวใหญ่เลย
เอาเลย ให้ลูกให้เลย นี่ไง
มันกินอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ย เอาอโปเด็ดขนมปังให้มันสิ เด็ดให้มันสิ เด็ดอย่างนี้ไง
มันแข็ง
อ่ะ เอ้าใหญ่เกินไป บีมันดิบีบี บีบีครึ่ง นี่มาแล้วมาแล้ว ย้อนก่อนนี่
โอ้โห ใจเย็นๆดิ ใจเย็นๆดิ คุณแม่ใจเย็นๆ
ทำไมอะคะหนูก็ให้สิคะอ่ะชิ้นเล็กๆเนี่ย เยอะมาเดี๋ยวแม่บีให้มา เดี๋ยวให้อาหารอ่ะโปเทอันนี้ไหม เทนี้ดีกว่าอย่าเอามือหยิบเหม็นเหม็น
ไม่
เอามือหยิบเทเอาเทเอา ค่อยๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆอ่ะค่อยๆหย่อนเทเทเท นั่นแหละ อ่ะ เอาขนมปังใส่แล้วเอาโปหยิบนะ เดี๋ยวแม่ทำให้ อ่ะ เอาโปหยิบจากในขันนี่อ่ะถือขันไป อ่ะหยิบเลยอ่ะหยิบให้มาทีละอันโยนเลย อ่ะ แม่ทำชิ้นเล็กให้อ่ะ <laughs> เยอะจังเลยเนาะ มาเยอะไหม อ่ะ
ใจเย็นๆดิ
<laughs> เย็นๆอะไรมันใจไม่เย็นแล้วให้แล้ว ให้แล้วมันต้องให้แล้วเนี่ยมันต้องให้แล้วเนี่ยเอ้าไปเทหมดเลยเหรอ เอ้า อ้าว อ้าว ให้เลยให้เลย
ขนมปังเข้าขาแล้ว เอ้ยอย่ากินนี่
เอาให้เลยสิคะ หยิบทีละอันเลยไปเทกันเนี่ยโอ้โหหมดเลย หมดเลยอ่ะมาเดี๋ยวเอาขันไปคืนก่อน
อาเย่
ไปขึ้นไปหาคุณยายปะ
นก
เดี๋ยวของมาให้อ่ะ อ่ะเอามือมา อ๋อสั่ง
อ๋อ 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 เออ
ดีไหมลูกตรงนี้เย็นไหมคะ
เย็นอะไรสีฟ้าฟ้า เมื่อกี้พ่อพี่ให้หาตรงนู้นมา
จ้าย่าเห็นแล้วย่าเห็นแล้วเมื่อกี้ย่าดูตรงนี้เห็น ย่าเห็นนะโปตรงนี้
เขาจะไปให้นะ
จ้าจ้า
เขาจะไปให้
จ้าย่าจะไปให้ เมื่อกี้ย่าดู
โอ้ไกลลิบ
ย่านั่งอยู่ตรงนี้ย่าไม่เห็นนะโป
ถ้าไม่เห็นล่ะ ไกล
ย่าต้องดูอาปูไว้เดี๋ยวอาปูหายแย่เลยย่าร้องไห้เลย ไม่เห็นอาปูร้องไห้เลย
มันไกลเกิน
ต้องให้อยู่ตลอดต้องอยู่ใกล้กันตลอดเดี๋ยวใครมาจับตัวไปแย่เลย หายตัวไปแล้วตายเลย ตายเลยเรา
มันคือต้นอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่ายาวาต้นยาวามันลอยน้ำมา ยาวาหนูพูดสิยาวา
ส่งไปแล้วแต่ก็ซูมมาก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หรอก
หนูพูดสิยาวา
อันนั้นมันใหญ่เลย
จ้ะมันใหญ่ หนูพูดสิหนูพูดสิ ยาวาลองพูดสิคะ พูดสิ ยาวา
มันเกือบจะไปไกลแล้ว
จ้ะ
อะไรอ่ะสีฟ้าฟ้า
อ๋ออันไหนล่ะเธอ อ๋อพื้นก็ให้คนเดินไปเอาอาหารให้ปลาข้างล่าง
อะไรสี
ฮะ
เดินไป เขาก็ลงบันไดตรงโน้นแล้วก็
ถ่ายทำไมอะ ดูทำไม
ไปให้อาหารปลาลูก ทีนี้
เอ้ยเดี๋ยวเราก็ตกลงไปหรอก
เราไม่
ไม่มีจอด แล้วหยิบมาหนึ่งถาดค่ะ
ใส่เลย
อ้าวไป
ใส่เลยคุณใส่เลย
อ่ะ ให้คุณย่าช่วยใส่นี่
อยากจะใส่
อ่ะช่วยกันใส่ให้คุณย่าช่วยใส่ด้วย
โอ้ยไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาจะใส่เองใส่เลย
อ่ะให้คุณย่าช่วยใส่อันหนึ่ง
มาช่วย
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
เออ
อ่ะให้เนี่ยแม่หยิบใส่เลย
ไป
ให้คุณย่าใส่บ้าง
เยอะแยะเลย
รวยๆ
เอาใจเลยลูก
ไปเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะลูก
คุณแม่ถือให้หน่อยมันหนัก
อ๋อมันหนักเหรอคะค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ใส่เองค่ะ
ไอ้หนูจะใส่มากอ่ะ
เอาใส่ทุกอันเลย
ทำไมต้องเข้าในนั้นด้วยอ่ะ มันมีคนอยู่นะ จากไปทางนั้นจะ
มานี่ก็ได้
ขึ้นไปข้างหน้าก่อนไป
แต่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวดูตรงนี้
ค่อยๆนะไหวเปล่า
ที่เดิม
นี่ที่จับเนี่ย
ขนาดนี้
จับงั้นเหรอ
เฮ้ยอย่าทำหลุดดิ
ถ่ายรูปจ้ะ กลัวเขาจะไม่ยอมอยู่ใต้น้ำเขาจะทะลึ่งเลย ใช่ไหมสายมันจะยาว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 
เออ
อ้าวมันไม่ยอมหรอก
เออ
ไม่ยอมหรอกมันก็จะโผล่
มันขึ้นมาจนสุด
ยาวเลย
จะมีดอกโผล่เลยนะ
เขาจะนี่มา
ดอกมันโผล่เหนือน้ำอ่ะ
จองไอ้นั่นไว้แล้วลูกหนึ่ง
อะอะไรอะ
ส้มโอลูกใหญ่
เหรอ
เดี๋ยวคนมาเอา
แพงไหม แพงไหม
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
เป็นร้อยอ่ะ
ฮะเหรอ น่ากินนะเป็นลูกเป็นร้อยเลยแหละ <laughs> แสดงว่าอยากกินมาก
กล้วยด้วย
นะ
กล้วย
กล้วยอะไรกล้วยหอมเนี่ย
กลัวอะไรครับกลัวอะไร
กลัวจิ้งจก
ไหนจิ้งจกอยู่ไหน
จิ้งจกอยู่ตรงพื้นไม่กล้าเดิน
มีด้วยเหรอ ไม่เห็นจะมีเลย
น้องโปมานั่ง
กระดาษเขา
น้องโปมานั่ง
กระดาษโอ๊
น้องโปมานั่งน้องโปมานั่งนี่